เธอรู้หรือเปล่าเวลาที่เธอนั้นเดินผ่านใจฉัน
สวัสดีครับ วันนี้ร้านสาธิตวิทยุนะครับเราก็จะมารีวิวสินค้าก่อนส่งมอบอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นลำโพงกับไมโครโฟนชุดหนึ่งนะครับ เป็นลำโพงของยี่ห้อ Monkey Banana รุ่น Air Gibbons นะครับ Bluetooth นะครับ เป็นรูปลำโพงมอนิเตอร์ มีสีสันที่ทันสมัยนะครับ
Oh, you know I'm so shy
เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ
ก็จะ
เหมาะสำหรับตั้งเป็น มอนิเตอร์บนโต๊ะคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ฟังเพลงนะครับ สวยงามมีสองสีนะฮะ สีดำกับสีแดง แต่วันนี้ลูกค้าเลือกสีแดงนะครับ ลำโพงนี้ก็ได้จัดส่งให้กับนักร้องวงนี้นะครับ ที่ฟังกันอยู่เนี่ยครับ ชื่อวงซีไทนะครับ ชื่อซิงเกิล Loving Her นะครับ ฝากวงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพลงไพเราะมากครับ
อยากจะบอกกับเธอให้ได้เข้าใจ
Air Gibbons นะครับจาก Monkey Banana
แต่เป็นเพราะเขินอายคนเกิดที่หัวใจอยากจะเดินเข้าไป
นะครับ
say hi so you see in my mind in the hand your smile
เป็นลำโพงอเนกประสงค์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ข้างหน้ามี aux in มี phone in นะครับ
ง่ายหรือให้ฉันเต็มใจ
เป็นลำโพงมีแอมป์แบบ Class AB นะครับ ข้างละ 30 วัตต์
ไม่ให้ Oh you know
จากค่าย Banana Monkey Banana ครับ ประเทศเยอรมนีนะครับ
ได้ให้เธอ
แล้วก็สินค้าอีกตัวที่นำส่งวันนี้ลูกค้าอีกคนนะครับ เป็นไมโครโฟนนะครับ เป็นไมโครโฟนของค่าย Neumann นะครับ รุ่นท็อปนะครับ TLM 103 Studio Set นะครับ เป็นลำโพงประเภทสตูดิโอไว้อัดเสียงนะครับ คุณภาพเทพ นี่ก็ลูกค้าสั่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงให้ดูนะครับ เชิญครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบทดสอบเช็ค
โอ้ไมค์มีเสียงดีมากเลยครับ แล้วนี่เราใส่ pop filter ด้วยนะครับ ของ Neumann นะครับ คุณภาพประเทศเยอรมนีนะครับ สีดำสดใสสวยงามนะครับ ให้ ความรู้สึกทันสมัยนะครับหรูหรามีสไตล์นะครับ จาก Neumann TLM 103 Studio Set นะครับ เป็นไมค์สตูดิโอ คุณภาพเทพ จาก Neumann นะครับ วันนี้ลูกค้าก็สั่งอีกตัวนึงนะครับ เดี๋ยวจะส่งแล้วครับ ครับ วันนี้ก็ฝาก 2 ตัวนะครับ สินค้าของร้านสาธิตวิทยุที่ส่งวันนี้ ลำโพง Monkey Banana Air Gibbon สีแดงนะครับ โดยวงสีไทย และ ไมโครโฟน Neumann Berlin นะครับ TLM 103 Studio Set จากร้านสาธิตวิทยุ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรีวิววันนี้